กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 980,000 ไร่ แบ่งการปกครองเป็น 50 เขต มีประชากรประมาณ 5,500,000 คน สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีหน่วยงานในสังกัดที่รับผิดชอบในระดับพื้นที่ 4 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานเกษตรพื้นที่ 1 เขตมีนบุรี สำนักงานเกษตรพื้นที่ 2 เขตลาดกระบัง สำนักงานเกษตรพื้นที่ 3 เขตตลิ่งชัน และสำนักงานเกษตรพื้นที่ 4 เขตทวีวัฒนา โดยสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีการพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเกษตร โดยใช้กลไกของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวง 50 ศูนย์ มีพื้นที่การเกษตรรับผิดชอบทั้งหมด 85,979 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 8.78 ของพื้นที่กรุงเทพ มีเกษตรกรจำนวน 6,294 ครัวเรือน มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญดังนี้ 1. ข้าว มีพื้นที่ 76,293 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 88.73 ของพื้นที่การเกษตรทั้งหมด 2. ไม้ผล มีพื้นที่ 4,692 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 5.46 3. ไม้ดอกไม้ประดับ มีพื้นที่ 3,613 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 4.2 4. พืชผัก 1,341 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 1.56 และ 5. พืชอื่นๆ เช่น สมุนไพร พืชไร่ การเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ คิดเป็นร้อยละ 0.045 กรุงเทพมหานครมีสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI 3 ชนิด ได้แก่ 1. ส้มบางมด เป็นส้มเขียวหวาน มีทรงผลกลมมน หรือแป้นเล็กน้อย ผิวผลเรียบ เปลือกบาง เนื้อส้มภายในเป็นสีส้มอมเหลือง ฉ่ำน้ำ ชานนิ่ม กลีบแยกออกจากกันง่าย เมื่อแกะแล้วมีกลิ่นติดจมูก มีรสชาติหวานอร่อยหวานอมเปรี้ยว 2. ลิ้นจี่บางขุนเทียน เป็นลิ้นจี่พันธุ์กะโหลกใบยาว พันธุ์กะโหลกใบอ้อ มีลักษณะผลขนาดกลาง ลูกคล้ายหัวใจ บ่าไม่สูง หนามแหลมสั้น เปลือกสีแดงถึงแดงคล้ำ รสชาติหวานหอม เนื้อไม่แฉะ ไม่มีรสฝาดเจือ และสินค้า GI ชนิดที่ 3 จำปีหนองแขม เป็นจำปีที่มีดอกสีขาวหรือขาวนวล รูปร่างเรียวยาว กลีบดอกหนา หอมคงทน แม้ทิ้งไว้นานก็ยังมีกลิ่นหอม สินค้าเกษตรที่โดดเด่นคือ 1. ข้าวนาปี พื้นที่เพาะปลูก 76,293 ไร่ ผลผลิตจะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน ผลผลิตเฉลี่ย 679 กิโลกรัมต่อไร่ ปริมาณผลผลิตโดยประมาณ 55,216 ตันต่อปี พันธุ์ที่เพาะปลูกมาก ได้แก่ พันธุ์กข41 พันธุ์กข47 และพันธุ์พิษณุโลก 2 2. กล้วยไม้ตัดดอกเมืองร้อน มีพื้นที่เพาะปลูก 856 ไร่ ผลผลิตจะออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี ผลผลิตเฉลี่ย 1,882 กิโลกรัมต่อไร่ พันธุ์ที่ปลูกมาก ได้แก่ กล้วยไม้สกุลหวาย พันธุ์โจแดง และกล้วยไม้สกุลมอคคาล่า 3. หญ้าปูสนาม มีพื้นที่เพาะปลูก 1,021 ไร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี สามารถปลูกได้ 8 รอบการผลิตต่อปี พันธุ์ที่เพาะปลูกได้แก่ หญ้าพันธุ์นวลน้อย หญ้าพันธุ์มาเลเซีย และหญ้าพันธุ์ญี่ปุ่น งานตามภารกิจส่งเสริมการเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.จำนวน 4 ศูนย์หลัก และ 82 ศูนย์เครือข่าย งานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จำนวน 14 แปลง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน จำนวน 15 ศูนย์ ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชน จำนวน 4 แห่ง และสดปช.เครือข่าย จำนวน 2 แห่ง วิสาหกิจชุมชน 211 กลุ่ม กลุ่มเกษตรกร 3 ก จำนวน 74 กลุ่ม แบ่งออกเป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพ 16 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 17 กลุ่ม และกลุ่มยุวเกษตรกร 41 กลุ่ม Smart Farmer 54 ราย Young Smart Farmer 69 ราย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน จำนวน 180 ราย และยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร 11 แห่ง ปัจจุบัน สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยังคงมุ่งมั่นดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ การเป็นองค์กรที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการยกระดับเกษตรกร สู่การเป็นผู้ประกอบการการเกษตร